ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมา เผยแผ่ในครั้งนี้ก็คือทาน3อย่าง อีกประการหนึ่ง การให้ทาน มีการให้ หลายประเภทด้วยกัน อาตมาก็ กล่าวมาโดยลำดับ ทานอีก3ประเภทที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ก็คือ ในประการแรก ทาสะทานัง ทาสะทานังก็แปลว่า ให้เหมือน ให้กับทาส ก็คือให้ของกับทาส การให้ของกับทาสของเจ้านายก็ให้อีกระดับหนึ่ง ในทานข้อนี้ ท่านก็บอกว่าทาสะทานัง ให้ วัตถุสิ่งของต่อผู้อื่นเนี่ย ที่ไม่ดีกว่า ที่เลวกว่า ของที่ ตนเองอุปโภคบริโภคหรือว่ากิน ให้ของที่ไม่ดีต่อคนอื่น ให้ของที่เลวกว่า ที่ตนกิน หรือว่าของเหลือเด่น ท่านก็จะเรียกทานประเภทนี้ว่า ทาสะทานัง ให้ทาน เหมือนให้กับทาส ในประการที่สอง สหายทานัง ให้ทานเหมือน ให้กับสหาย คือให้สิ่งของต่อผู้อื่น เสมอเหมือนกับ ของที่ตนเองกิน หรือว่าของที่ตนเอง อุปโภคบริโภค ให้เหมือนกัน ตัวเอง กินอย่างไร ก็ให้ของผู้อื่น ในสิ่งของเช่นนั้น การให้ทานอย่างนี้เรียกว่า สหายทานัง ให้แบบสหาย ทานอีกประเภทหนึ่งก็คือ สามีทานัง ให้ทานเหมือน ให้กับเจ้านาย คือให้ของที่ดีกว่า ให้ของอุปโภคบริโภคให้ของกินที่ดีกว่า เรียกว่า สามีทานัง ให้แล้ว ให้ของที่ ดีฝ่าที่ตนเอง กินอยู่ทุกวี่ทุกวัน เรียกว่า สามีทาน หรือเป็นเจ้าของทานที่ดีนั่นเอง นี่ก็เป็นทานอีก3ประเภทที่อาตมาภาพนำมา เผยแผ่ ไม่ว่าจะเป็น ให้ทานเหมือนทาส ให้ทานเหมือนกับให้สหาย ให้ทานเหมือนกับให้เจ้านาย ก็เป็น ทานอีก3ประเภท อาตมาภาพนำมา เจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เจริญพร